อย่างอื่นก็แพงทุกอย่าง ร้านค้าก็คือจะสั่งปลากระพงเราเพิ่มขึ้น คำสั่งซื้อของร้านอาหารก็คือจะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
สินค้าหลายรายการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างแรกๆที่เห็นได้ชัดเจนคือเนื้อหมู หมูแดงๆแพงทั้งแผ่นดิน ทำให้กระทบพ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภคอย่างเราๆ แม้ว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังจะแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่หันไปบริโภคอาหารอย่างอื่นแทน อย่างเช่นอาหารทะเล วันนี้เลยจะพาส่องดูตลาดอาหารทะเล และธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำว่ามีความคึกคักมากน้อยเพียงใด ทั้งตลาดออนไลน์และออฟไลน์
จากที่แม่กลองด้วยแล้วก็แถวบ้านเราคือละแวกคลองสวนค่ะ เป็นร้านอาหารค่ะ ทั้งเส้นเลยของบางขุนเทียนชายเลส่วนใหญ่ร้านใหญ่ๆก็คือจะเป็นของเราทั้งหมดแล้วค่ะตอนนี้ สูงมากเลยตอนนี้ และยิ่งตอนนี้ปลาค่อนข้างขาดแคลน จะแย่งชิงกันเยอะมากเลย เพิ่มขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่าคนหันมาทานปลากระพงเยอะ ถ้าเกิดไปร้านไหนคือต้องสั่งปลากระพง ปรับขึ้นเยอะเหมือนกันค่ะช่วงนี้ แต่ว่าราคาก็คือเราก็จะส่งตามร้านอาหารเนี่ย แล้วแต่ว่าลูกค้าคุยกับเราว่าเราสามารถส่งให้ได้เท่าไหนเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกแล้วค่ะหนึ่งร้อยหกสิบบาท แล้วแต่ร้านอาหารค่ะว่าเขาจะปรับเปลี่ยนเมนูแล้วก็บวกค่าใช้จ่ายยังไง แน่นอนว่าเติบโตมากขึ้นเลยค่ะ สามารถเอาไปแปรรูปได้อีกหลายเมนูเลยค่ะ สามารถทำเป็นแพ็คได้นะคะ แล่แล้วทำเป็นแพ็คแล้วฟรีซไว้ในตู้เย็นก็ได้เหมือนกันค่ะ กลัวค่ะพี่ กลัวช่วงเทศกาลมากเลย เทศกาลเนี่ยลูกค้าจะหลั่งไหลมาค่ะ ทุกเทศกาลวันสำคัญเลยค่ะ ไม่เชื่อนี่ ลอง search ดูได้เลยวันสำคัญต่างๆเนี่ยตามร้านอาหารเนี่ยค่ะ เขาจะมีลูกค้ามานั่งรอเลยนะคะ รอทานปลารอทานอาหารที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับอาหารทะเลของเราอะค่ะ
ก็ต้องบอกว่าธุรกิจเรื่องของการเลี้ยงอาหารทะเลอะค่ะทำมาจนตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว แล้วก็มา ของทางร้านก็มาปรับ มาเป็นส่วนของนำออกมาขายเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดผลผลิตเราเยอะมากๆเราก็ส่งขายส่วนของอาหารทะเลอะค่ะคำสั่งซื้อค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ลูกค้ามีความต้องการสูงขึ้นมาเท่าไหร่ก็ขายได้หมดอะค่ะในส่วนของปีนี้นะคะคิดว่าคนก็นิยมบริโภคจากหมูไก่ที่มันราคาสูงก็เป็นนิยมเป็นอาหารทะเลมากขึ้นเพราะว่าราคามันค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะ ร้านไหนขายถูกก็ค่อนข้างที่จะได้ลูกค้าฐานค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ในส่วนของอีกอันนึงก็เรื่องของที่อ่าแล้วก็คุณภาพค่ะอันนี้ทุกเพราะว่าทุกร้านเนี่ยขายเหมือนกันหมดเขาก็จะเน้นกันที่คุณภาพแล้วก็วัดกันที่คุณภาพว่าสินค้าต้องสดต้องใหม่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ ถนนเส้นนี้เขาทำกันนะคะค่ะ ของผู้ประกอบการนะคะ มีการปรับตัวอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือแอปที่เป็นเรื่องของเอ่อจะเป็นพวก ไลน์ แมน วงใน แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อขนส่งอาหารที่เป็น Delivery ต่างๆค่ะ ถือว่ามีอิทธิพลหลัก เพราะว่าร้านที่เป็นร้านขายส่งอะค่ะ เขาก็เข้าไปในส่วนของตัวนี้เหมือนกันนะคะ คือเปิดมาก็คือจะมีแบบการขายออนไลน์ค่าส่ง สิบ บาท ใช้โปรโมชั่นในนั้นเลยอะ หลักๆ แล้วก็เป็นอาหารที่สามารถพร้อมทาน อันเนี้ยคือเขาจะทำเป็นปรุงสุกพร้อมทานเลย ก็คือซื้อปุ๊บทำให้เลย สอง ปีที่ผ่านมาที่เรามาทำนะคะ เราพบว่าออนไลน์ช่วยในเรื่องของการขายสินค้า แล้วก็เป็นช่องทางในการที่เราจะขายสินค้าใหม่ๆได้ค่ะ